ติดกับดักความ productive หลายครั้งที่เราเข้าใจว่าการเป็นคนเก่งคือการทำอะไรให้เสร็จได้มากที่สุด ในเวลาที่น้อยที่สุด แนวคิดนี้ฝังอยู่ในหัวของเรามานาน จนเราลืมตั้งคำถามกับมัน ทุกวันเราต้องพยายามทำตัวให้ดูเหมือนคนที่ทำงานเก่ง เพื่อไม่ให้ใครมองว่าเราด้อยกว่าใคร แต่การใช้ชีวิตบนลู่วิ่งที่ไม่มีวันหยุด มันเหนื่อยและไม่เคยทำให้เรามีความสุขได้จริง ซ้ำร้ายยังทำลายสุขภาพกายและใจเราอีกด้วย ถึงเวลาที่เราต้องปรับเปลี่ยนมุมมองเรื่องความ productive ใหม่อย่างจริงจังแล้ว แม้สถานการณ์นี้จะดูน่าท้อใจ แต่ข่าวดีก็คือ ก่อนที่เราจะมีมือถือแจ้งเตือนทั้งวัน หรือปฏิทินที่แน่นจนแทบหายใจไม่ออก นักคิดนักสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ต่างก็รู้วิธีสร้างผลงานที่มีคุณค่า โดยไม่ต้องเร่งรีบหรือแบกภาระมากมาย เราเรียนรู้จากพวกเขาได้ด้วยวิธีการที่เรียกว่า slow productivity หรือความ productive แบบช้าๆ ไม่ฉาบฉวย ที่เน้นทำให้น้อยลงแต่ทำให้ดีขึ้น ทำงานแบบยั่งยืนไม่บีบคั้นตัวเอง ใส่ใจคุณภาพมากกว่าปริมาณ วิธีคิดแบบนี้ช่วยให้เราเห็นว่าการแบกงานที่หนักเกินไปไม่ใช่เรื่องน่าภูมิใจ แต่กลับกลายเป็นสิ่งที่ขัดขวางไม่ให้เราประสบความสำเร็จ คุณจะมีแรงบันดาลใจและมีความสุขเสมอ ถ้าคุณตั้งความคาดหวังให้สอดคล้องกับความเป็นจริง พร้อมหรือยังที่จะออกแบบตารางชีวิตใหม่ ให้น่าอยู่กว่าเดิม พร้อมหรือยังที่จะกลับมามีความสุขกับการสร้างสิ่งที่คุณภูมิใจอีกครั้ง มาเริ่มต้นกันเลยครับ ก่อนจะมองหาวิธีแก้ไขปัญหา เราควรเข้าใจก่อนว่าอะไรคือสาเหตุของปัญหานั้นเสียก่อน โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างงานใช้ความรู้ หรือ knowledge work กับการทำงานให้ได้ประสิทธิภาพสูง หรือ productivity แม้คำว่า productivity จะถูกใช้กันในหลายอุตสาหกรรม และเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แต่สำหรับการที่ใช้ความรู้นั้น ยังไม่มีคำจำกัดความที่ชัดเจนนัก ในอดีต วิธีวัดความ productive หรือความมีประสิทธิภาพในการทำงาน มักเน้นไปที่ตัวเลข หรือผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากๆ เช่น ในอังกฤษยุคศตวรรษที่ 17 มีการคิดค้นระบบเพาะปลูกแบบใหม่ ที่เรียกว่า Norfolk ซึ่งแบ่งการปลูกพืชออกเป็น 4 ช่วง เพื่อให้ได้ผลผลิตมากที่สุด เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการวัดผลด้วยจำนวน หรือปริมาณที่จับต้องได้ ในยุคแรกของทุนนิยม ช่วงศตวรรษที่ 18 การวัดผลสำเร็จมักใช้ตัวเลขเป็นหลัก เช่น ดูว่าลงทุนเท่านี้จะได้ผลตอบแทนกลับมาเท่าไหร่ ยิ่งได้ตัวเลขมากก็ยิ่งดูดี แต่การมุ่งแต่ตัวเลขแบบนี้ทำให้คนทำงานหนักเกินไป จนบาดเจ็บหรือป่วย แต่เจ้าของธุรกิจกลับมองว่านี่คือเรื่องดี เพราะมันหมายถึงกำไรที่มากขึ้น ตัวอย่างที่ชัดเจนคือโรงงานรถยนต์ของเฮนรี่ฟอร์ดในปี 1913 ที่เขาใช้สายพานผลิตรถยนต์รุ่นโมเดล T จากเดิมต้องใช้เวลา 12.5 ชั่วโมง ลดเหลือแค่ 1.5 ชั่วโมงต่อคัน แม้จะทำให้สภาพการทำงานของคนงานย่ำแย่ลง แต่ผลลัพธ์คือรถยนต์ผลิตได้เร็วขึ้นมาก จนช่วงปี 1920 รถยนต์ครึ่งหนึ่งในอเมริกา คือรถจากบริษัทฟอร์ดทั้งหมด แต่ตัวเลขที่ใช้วัดกันชัดเจนแบบนี้ กลับนำมาใช้ได้ยากกับงานในยุคปัจจุบัน ที่เรียกว่า knowledge work หรืองานที่ใช้ความรู้เป็นหลัก เพราะงานประเภทนี้ซับซ้อนและวัดผลได้ยาก ไม่เหมือนงานในโรงงานที่มีขั้นตอนชัดเจน และสามารถปรับปรุงได้ง่าย แต่งานที่ใช้ความรู้นั้นขึ้นอยู่กับความพยายามและการคิดของแต่ละบุคคลเป็นหลัก หลังจากนี้คุณอาจจะต้องฝึกพูดคำว่าไม่กับสิ่งที่ดูดพลังงานของคุณไปโดยที่คุณแทบไม่ได้อะไรกลับมา เมื่อไม่มีตัวชี้วัดที่ชัดเจนเกี่ยวกับ productivity บริษัทต่างๆ ก็จัดการพนักงานได้ยากขึ้น ความคลุมเครือนี้ยังลามไปถึงกลุ่มฟรีแลนซ์หรือผู้ประกอบการที่ต้องบริหารจัดการตัวเองเช่นกัน สุดท้ายเราจึงใช้การแสดงออกที่ชัดเจนเพื่อวัดความขยันแทน นั่นคือใครมาทำงานที่ออฟฟิศก็ดูเหมือนจะขยัน ใครตอบอีเมลหรือข้อความอย่างรวดเร็วและบ่อยครั้ง ก็ดูจะยิ่งได้คะแนนเพิ่มขึ้นไปอีก นี่คือเหตุผลที่เรายังยึดติดกับการทำงานสัปดาห์ละ 40 ชั่วโมง ซึ่งถูกออกแบบไว้ตั้งแต่สมัยงานในโรงงานอุตสาหกรรม เรามักจะทำตัวให้ดูยุ่งอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะเวลาที่หัวหน้าเดินผ่าน รีบตอบอีเมลทันทีที่มีแจ้งเตือน ไม่มีวิธีชัดเจนในการวัดผลงาน เราเลยชอบเลือกทำงานเล็กๆ ที่เห็นผลเร็ว มากกว่าทำงานสำคัญที่ต้องใช้เวลานานถึงจะเห็นผลชัดเจน จากเดิมที่เราเคยวัดผลลัพธ์ของงานได้ชัดเจน กลายเป็นว่าปัจจุบันเรากลับให้ความสำคัญกับการทำตัวให้ดูยุ่ง หรือก็คือ pseudo productivity เพื่อแสดงให้เห็นว่าเรากำลังทำงานอยู่จริง ๆ ซึ่งคนที่ทำงานใช้ความรู้ในยุคแรก ๆ ก็ชอบวิธีนี้ เพราะดูเหมือนทำงานหนักโดยที่ไม่ต้องลงแรงมาก แต่ในช่วงหลังๆ มานี้ เราเริ่มมองเห็นชัดเจนแล้วว่า การทำงานแบบนี้ส่งผลเสียมากกว่าผลดี ความจริงแล้วคุณไม่จำเป็นต้องแกล้งยุ่งอีกต่อไป ปัญหาการทำงานแบบแกล้งยุ่ง pseudo productivity ยิ่งหนักข้อขึ้นเมื่อคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อเครือข่าย กลายเป็นส่วนสำคัญของชีวิตการทำงาน ออฟฟิศเริ่มมองว่าการที่พนักงานแสดงออกให้ดูเหมือนยุ่ง คือการทำงานที่ดี โดยเฉพาะเมื่อมีอีเมลที่ช่วยให้เราดูยุ่งได้ง่าย ๆ เพียงแค่กดคลิกไม่กี่ครั้ง แทนที่เราจะได้ลงมือทำงานจริง ๆ กลับกลายเป็นว่าเราใช้เวลาส่วนใหญ่ หมดไปกับการพูดคุยหรือโต้ตอบข้อความเกี่ยวกับงานเสียมากกว่า ความสะดวกสบายจากแล็ปท็อปและสมาร์ทโฟนยิ่งทำให้ปัญหานี้รุนแรงขึ้นอีก เพราะงานสามารถตามเราไปได้ทุกที่ จนเราต้องอัดงานจำนวนมากเข้ามาในชีวิตประจำวัน เกินกว่าที่จะจัดการไหว แม้เทคโนโลยีจะเปิดโอกาสให้เราได้มากมาย แต่มันกลับมีบทบาทสำคัญที่ทำให้เราเหนื่อยล้าเกินไป มีสิ่งรบกวนตลอดเวลา จนเกิดวิกฤตหมดไฟในการทำงานอย่างทุกวันนี้ ยิ่งตอกย้ำว่าการวางแผนที่รอบคอบและลงมือทำอย่างตั้งใจ คือกุญแจสำคัญที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จ ผมอยากชวนให้ลองฟังเรื่องราวของสถานีโทรทัศน์ CBS ที่เคยอยู่ในช่วงวิกฤตจนแทบล้มละลาย แต่กลับพลิกกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการวางแผนกลยุทธ์บริษัท แต่ยังสะท้อนให้เห็นพลังของการทำงานแบบช้าๆ แต่มีคุณภาพ Slow Productivity บุคคลสำคัญในเรื่องนี้ชื่อว่าแอนโทนี ซุยเกอร์ จากที่เขาเคยเป็นเพียงคนขับรถรางธรรมดาๆในลาสเวกัส มีรายได้แค่ชั่วโมงละ 8 ดอลลาร์ เขาเริ่มมีความฝันที่จะเป็นนักเขียนบทละคร แต่ช่วงแรกชีวิตก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เขาอาศัยความอดทน ค่อยๆ พัฒนางานเขียนอย่างต่อเนื่อง จนวันหนึ่งงานเขียนบทพูดสั้นๆ ของเขาเกิดไปถูกใจแมวมองจากฮอลลีวูดเข้า จนเขาสามารถขายบทภาพยนตร์ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในชีวิต และได้รับโอกาสทำงานร่วมกับบริษัทโปรดักชันชื่อดังอย่างเจอรี่ บร็อกไฮเมอร์ หลังจากนั้นซุยเกอร์ก็ก่อตั้งบริษัทโปรดักชันของตัวเอง เขาใช้เวลาสร้างผลงานอย่างพิถีพิถัน จนในที่สุดก็ได้รับความสนใจจาก CBS ที่กำลังตกต่ำอย่างหนักในเวลานั้น รายการที่เขาคิดขึ้น ชื่อว่า CSI ถูกเลือกมาออกอากาศอย่างหวุดหวิดในโค้งสุดท้าย แม้ในตอนแรกจะเต็มไปด้วยปัญหา ต้องเขียนบทใหม่ซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่เมื่อรายการ CSI เปิดตัวครั้งแรกในปี 2000 กลับได้รับความนิยมถล่มทลาย จนทำให้ CBS ที่เคยรั้งท้าย กลับขึ้นมาเป็นสถานีโทรทัศน์อันดับหนึ่งของอเมริกาได้สำเร็จ หัวใจของความสำเร็จในครั้งนี้ คือซุยเกอร์เลือกที่จะทำงานแบบไม่รีบร้อน เขาไม่ได้เข้าออฟฟิศทุกวัน แต่เน้นทำงานอย่างมีคุณภาพ เขาหยุดพักเป็นช่วงๆ เพื่อฟื้นฟูพลังความคิดสร้างสรรค์ และใช้เวลาเพื่อให้ได้ผลงานที่ดีที่สุด วิธีคิดแบบนี้เองที่ช่วยเปลี่ยนวิกฤตของ CBS ให้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง รู้ไหมว่าจากการสำรวจของ McKinsey ในปี 2023 พบว่าพนักงานกว่า 65,000 คนในอเมริกาเหนือ รู้สึกเหนื่อยล้าและหมดไฟในการทำงานมากขึ้น โดยส่วนใหญ่บอกว่าพวกเขารู้สึกเหนื่อยหรือหมดไฟบ่อยครั้ง หรือแทบจะตลอดเวลาเลยทีเดียว ความภูมิใจ อคติ และขีดจำกัด ในปี 1811 หนังสือพิมพ์ในลอนดอนต่างยกย่องนิยายเรื่อง Sense and Sensibility ของนักเขียนลึกลับที่ใช้นามปากกาว่า Lady A พวกเขาไม่รู้เลยว่านักเขียนคนนี้ก็คือเจนออสเตน ผู้ที่ใช้เวลานับ10ปี ปรับปรุงต้นฉบับของเธอ หลังจากที่เจนออสเตนใช้เวลานับ10ปี เขียนและปรับปรุงต้นฉบับเรื่องแรกจนสมบูรณ์ เธอก็ตีพิมพ์ผลงานนิยายที่โด่งดังอีกหลายเล่ม ภายในระยะเวลาแค่ 5 ปี เช่น Pride and Prejudice Mansfield Park และ Emma แม้แต่ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่ก็ยังจินตนาการภาพของเจนออสเตนว่าเป็นนักเขียนหญิงที่เขียนนิยายที่เปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจ ต้องคอยแอบเขียนในห้องเงียบๆ และซ่อนผลงานไม่ให้ใครเห็น ภาพนี้ถูกนำมาเล่าซ้ำๆ ตั้งแต่สมัยของเวอร์จิเนีย วูฟในปี 1929 จนถึงเรื่องเล่าต่างๆ ในยุคปัจจุบัน แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในชีวิตจริงของออสเตน เราจะเห็นอีกมุมหนึ่งที่ต่างออกไป ช่วงเวลาที่ผลงานของเธอดีที่สุด คือช่วงที่เธอทำงานช้าลงและมีสมาธิมากขึ้น หลังจากพ่อปิดโรงเรียนชายล้วนที่บ้านในปี 18996 เธอก็มีงานบ้านน้อยลง และมีอิสระที่จะจดจ่อกับการเขียนนิยายได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องรีบเร่งเหมือนที่ผ่านมา อันที่จริงแล้วออสเตนคือตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของแนวคิดการทำงานแบบช้าๆ slow productivity ที่สอนเราได้ว่า 1. เราต้องจำกัดเป้าหมายหรือ limit missions โดยเป้าหมายควรเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางชีวิตการทำงาน อย่าทำให้ตารางชีวิตแน่นเกินไป เลือกเป้าหมายหลักแค่ 2-3 อย่าง แล้วค่อยๆ ฝึกฝนไปอย่างใจเย็น 2. เราต้องจำกัดโปรเจกต์หรือ limit projects คือการเลือกทำโปรเจกต์ต่างๆ อย่างมีขอบเขตชัดเจน เพราะแต่ละโปรเจกต์มีลักษณะไม่เหมือนกัน บางงานเป็นงานสั้นๆ ทำครั้งเดียวเสร็จ เช่น อัปเดตเว็บไซต์ แต่บางงานก็ต้องทำต่อเนื่อง เช่น การดูแลลูกค้า ดังนั้นคุณควรเลือกทำเฉพาะโปรเจกต์ที่คุณรับมือไหว หากรู้สึกว่าเวลาไม่พอ ก็อาจจำเป็นต้องลดงานอื่นลง เพื่อให้มีเวลาทุ่มเทกับงานสำคัญที่เลือกไว้จริง ๆ 3. เราต้องจำกัดเป้าหมายรายวัน หรือ limit daily goals ซึ่งในแต่ละวันควรเน้นที่โปรเจกต์สำคัญแค่หนึ่งอย่าง และควรเหลือเวลาสำหรับงานประจำวัน เช่น การประชุมหรือตอบอีเมล วิธีนี้ช่วยให้คุณมีสมาธิและลดความเครียดจากการทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้อย่างดี สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ คือเราต้องรู้จักเรียงลำดับความสำคัญ แล้วคุณจะเห็นว่าทุกย่างก้าวที่คุณเดิน จะมีความหมายและทรงพลังมากขึ้น เบนจามิน แฟรงคลิน นักคิดและนักประดิษฐ์ชาวอเมริกัน ถือเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจของการเปลี่ยนจากการทำงานหนักไม่หยุด สู่แนวคิดการทำงานแบบช้าๆ อย่างมีคุณภาพ Slow Productivity ในช่วงแรก ๆ ของอาชีพเขาต้องทำงานหนักหลายชั่วโมงในร้านสิ่งพิมพ์ของเขาที่ฟิลาเดลเฟีย เขาทำงานจนดึกดื่นเพื่อสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง สิ่งที่สำคัญจริง ๆ คือคุณไปถึงจุดหมายที่ไหน ไม่ใช่ไปได้เร็วแค่ไหน หรือมีคนประทับใจคุณมากเท่าไหร่ หลังจากใช้ชีวิตอยู่กับตารางงานที่หนักหน่วงมายาวนาน แฟรงคลินตัดสินใจเปลี่ยนไปใช้วิธีการทำงานที่ยั่งยืนกว่าเดิม เขาแก้ปัญหาด้วยการจ้างผู้ช่วยเก่งๆ อย่างเดวิดฮอลมาดูแลงานประจำวันแทน ความสามารถของฮอลช่วยให้แฟรงคลินหลุดพ้นจากภาระงานประจำที่ยุ่งเหยิง และได้ใช้เวลาไปกับโปรเจกต์สำคัญที่มีความ Impact กว่า เช่น การทดลองเกี่ยวกับไฟฟ้า ซึ่งนำไปสู่การคิดค้นสายล่อฟ้า และยังเป็นผลงานวิทยาศาสตร์สำคัญอีกมากมาย ความสำเร็จครั้งนี้ทำให้เบนจามิน แฟรงคลินกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และยังปูทางสู่เส้นทางการเมืองของเขาในรัฐเพนซิลเวเนียได้อย่างรวดเร็ว เรียกได้ว่า เขาทำให้วงการการเมืองตื่นตัวได้เร็ว ไม่แพ้โลกวิทยาศาสตร์เลยทีเดียว เราสามารถนำหลักคิดของแฟรงคลินมาปรับใช้กับชีวิตในปัจจุบันได้ง่าย ๆ ด้วยเทคนิคเหล่านี้ 1. เปิดโหมดอัตโนมัติให้สมอง Put your brain on autopilot ลดภาระสมองด้วยการจัดตารางเวลาชัดเจนในแต่ละสัปดาห์ ว่างานประเภทไหนควรทำช่วงไหน แทนที่จะเสียเวลาคิดใหม่ทุกครั้งที่ต้องทำงานนั้นๆ นอกจากนี้อาจสร้างกิจวัตรเล็กๆ หรือเลือกทำงานในสถานที่เดิมๆ เพื่อช่วยให้สมองของคุณเชื่อมโยงกับงานนั้นได้ง่ายขึ้น และเพิ่มสมาธิในการทำงานได้อย่างต่อเนื่อง 2. แบ่งปันภาระงาน Share the workload บางครั้งกุญแจสู่ความสำเร็จก็คือการทำให้น้อยลง คุณจะมีเวลาและพลังงานเหลือมากขึ้น เพื่อทุ่มเทให้กับงานที่สำคัญจริง ๆ ด้วยการมอบหมายงานเล็กๆ ให้คนอื่นรับผิดชอบแทน 3. พูดให้น้อย ทำให้มาก Less chat, more action แทนที่จะเสียเวลาไปกับการส่งข้อความถามตอบกันไปมาทั้งวัน ไปลองเปลี่ยนมาเป็นการพูดคุยกันโดยตรง สั้นๆ แบบเห็นหน้าหรือโทรคุยแทน กำหนดช่วงเวลาประจำให้ทุกคนคุยกันได้ง่ายขึ้น และอาจมีประชุมสั้นๆ สัปดาห์ละครั้ง เพื่อให้ทีมช่วยกันเคลียร์งานที่ยังค้างอยู่ โดยจดบันทึกงานในเอกสารที่ทุกคนเข้าถึงและเห็นตรงกันได้ทันที 4. เลือกให้อยู่บนความเป็นจริง Keep numbers realistic ก่อนจะตัดสินใจรับงานใหม่เพิ่ม ลองประเมินดูให้ดีก่อน ว่าคุณมีเวลาหรือพลังงานมากพอที่จะทำหรือเปล่า อย่ารับงานมากเกินไปจนเกินกำลัง เลือกทำเฉพาะงานที่คุณมั่นใจว่าจะรับมือไหวจริง ๆ เพื่อให้สามารถจัดการงานทั้งหมดที่มีอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่รู้สึกเครียดหรือเหนื่อยล้าเกินไป 5. ลงทุนในความเชี่ยวชาญ Invest in expertise บางทีธุรกิจใหม่อาจรู้สึกลังเลเมื่อต้องจ่ายเงินจำนวนมากให้กับผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ แต่ผลตอบแทนที่ได้ในระยะยาวนั้นมักคุ้มค่ากับการลงทุนเสมอ เคารพจังหวะชีวิตที่เป็นธรรมชาติของคุณ นักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ในอดีต ต่างมีมุมมองในการทำงานที่ลึกซึ้ง โดยให้คุณค่ากับผลงานที่มีความหมายในระยะยาวมากกว่าการเน้นผลลัพธ์ระยะสั้น พวกเขาไม่ได้กดดันตัวเองด้วยการถูกจับตามอง หรือถูกคาดหวังให้ตอบสนองทันที แต่เลือกที่จะทำงานด้วยจังหวะที่ช้าลง และใช้เวลาคิดทบทวนอย่างละเอียด มารีกูรี ใช้เวลาช่วงฤดูร้อนไปกับการพักผ่อนและคิดไตร่ตรอง กาลิเลโอเองก็ชอบไปพักผ่อนยาวๆ ที่บ้านเพื่อนในชนบท ส่วนนิวตันเคยใช้เวลาอยู่ในชนบทลินคอล์นเชียร์ยาวนาน และมีตำนานเล่าว่า เขาถูกแอปเปิลหล่นใส่ศีรษะ ด้านอริสโตเตลก็เคยกล่าวไว้ในงานเขียน Nicomachean Ethics ว่าการได้คิดทบทวนอย่างลึกซึ้ง คือกิจกรรมสูงสุดของมนุษย์ ชีวิตที่ดีจึงควรมีการทำงานเป็นส่วนหนึ่งของหลายๆ สิ่งที่นำไปสู่ความสุข และความสมดุลโดยรวม นักคิดที่ฉลาดที่สุดในประวัติศาสตร์ รู้ดีว่าการรีบเร่งไม่ได้ช่วยให้ผลงานมีคุณค่ามากขึ้น พวกเขาเชื่อว่าไอเดียที่ดีควรเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ ทุกวันนี้เรามักถูกผลักดันด้วยความกังวล ความเครียด และแรงกดดัน จนลืมไปว่าแรงบันดาลใจที่แท้จริงมาจากไหน การทำงานแบบเร่งรีบไม่หยุด ไม่เพียงแค่ทำให้เหนื่อย แต่ยังผิดธรรมชาติของเราอีกด้วย อย่าปล่อยให้deadline ที่เร่งรัดเกินจริงมากำหนดชีวิตคุณ ลองเรียนรู้จากบุคคลในอดีตที่ประสบความสำเร็จโดยปล่อยให้ผลงานสำคัญ ค่อยๆ พัฒนาไปตามเวลาที่เหมาะสม ในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อความคิดสร้างสรรค์ และการคิดอย่างลึกซึ้ง นี่คือเคล็ดลับเล็กๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตคุณช้าลงได้อย่างมีคุณภาพ อย่างแรก คำนวณเวลาที่คุณต้องใช้ในการทำโปรเจกต์ให้ดี ก่อนที่จะรับปากทำสิ่งใด 2. วางแผนระยะยาวหลายปี เพื่อช่วยเตือนตนเองให้เห็นเป้าหมายสำคัญเสมอ และ 3. อย่าพยายามชดเชยวันที่ขี้เกียจด้วยการทำงานหนักจนเกินไปในวันต่อมา แนวทางนี้จะช่วยลดความเครียด และช่วยให้คุณได้สร้างผลงานที่มีคุณค่ามากขึ้นได้จริง ๆ ลองดูตัวอย่างกาลิเลโอ เขาทำงานด้วยความกดดันที่น้อยกว่าที่เราต้องเผชิญในทุกวันนี้มาก แต่ก็สามารถสร้างคุณูปการทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ได้สำเร็จ การทำงานช้าลงไม่ได้หมายความว่าคุณกำลังล้าหลัง แต่ถ้าคุณตั้งใจเลือกแล้ว มันจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และลึกซึ้งกว่าเดิม ความสุขจากการส่งมอบผลงานที่มีคุณภาพ ถึงแม้การจัดตารางงานให้ยืดหยุ่น และลดจำนวนภาระงานจะเป็นส่วนสำคัญของการทำงานแบบช้าๆ slow productivity แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอ หากคุณไม่มุ่งมั่นที่จะทำทุกอย่างด้วยคุณภาพจริงๆ สุดท้ายงานของคุณก็จะกลายเป็นภาระที่น่าเบื่อไปโดยปริยาย ทุกอย่างจะดีขึ้นได้เองเมื่อคุณเพราะเริ่มใส่ใจในคุณภาพอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ทำเพื่อความก้าวหน้าในหน้าที่เท่านั้น แต่เพราะคุณเห็นความสำคัญของคุณภาพจริงๆ การเน้นที่คุณภาพยังช่วยให้เราหลุดพ้นจากการทำตัวให้ดูยุ่งๆ แล้วก้าวไปสู่จังหวะชีวิตที่เหมาะสมกว่าเดิมได้อีกด้วย กุญแจสำคัญของงานที่มีความหมาย คือการเลือกที่จะทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าสำคัญอยู่เสมอ Cal Newport PhD ลองดูตัวอย่างของ Steve Jobs เมื่อเขาเข้ามาเป็น CEO ชั่วคราวของ Apple ในปี 1997 บริษัทกำลังเผชิญกับยอดขายที่ลดลงถึง 30%เขาเห็นชัดเจนว่าปัญหาคือผลิตภัณฑ์ของ Apple มีความซับซ้อนเกินไป จึงใช้กลยุทธ์ที่เรียบง่ายแต่กล้าหาญด้วยการลดจำนวนสินค้าลงให้เหลือเพียง 4 กลุ่มหลัก และเน้นคุณภาพกับนวัตกรรมเป็นสำคัญ ถึงแม้ Apple จะขาดทุนกว่าพันล้านเหรียญในช่วงแรกจากการเปลี่ยนแปลงนี้ แต่การใส่ใจในรายละเอียดของ Jobs ก็ส่งผลให้บริษัทกลับมาทำกำไรได้ถึง 309 ล้านดอลลาร์ในปีถัดมา คุณเองก็สามารถเดินตามรอยความสำเร็จของ Steve Jobs ได้ด้วยการพัฒนารสนิยม หรือ working on your taste ฝึกฝนการแยกแยะและรับรู้ถึงสิ่งที่มีคุณภาพโดดเด่น เพราะรสนิยมที่ดีจะช่วยนำทางให้คุณพัฒนางานจากดีไปสู่ระดับยอดเยี่ยม ได้ง่ายขึ้น และคุณสามารถลองออกสำรวจสิ่งที่ไม่คุ้นเคย exploring the unknown กล้าลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นอกเหนือจากความเชี่ยวชาญเดิม การเปิดรับข้อมูลอย่างอิสระและสร้างสรรค์ จะช่วยให้คุณเห็นโลกกว้างขึ้น และนำมุมมองใหม่ๆ กลับมาปรับใช้ในงานหลักของคุณได้ดีขึ้นด้วย ให้ความสำคัญกับคุณภาพ แม้อาจต้องยอมพลาดโอกาสบางอย่างไปบ้าง แต่ในที่สุดมันจะช่วยยกระดับการทำงานของคุณ ให้คุณมีอิสระในชีวิตมากขึ้น กลายเป็นต้นแบบที่พิสูจน์ว่าการทำงานแบบ slow productivity นั้นใช้ได้ผลจริง ค้นหาสิ่งที่คุณหลงใหล และหาทางนำสิ่งนั้นมาผสมผสานให้เข้ากับงานที่คุณทำอยู่ทุกวัน บทสรุป แนวคิดการทำงานแบบช้าๆ หรือ slow productivity คือทางออกสำคัญของปัญหาใหญ่ที่เราเผชิญอยู่ทุกวันนี้ นั่นคือการจัดการและประเมินคุณค่าของงานที่ต้องใช้สมองในแบบเก่าที่ล้าสมัยและไม่มีประสิทธิภาพ แนวคิดแบบรีบเร่งได้ครอบงำชีวิตของพวกเรามานานกว่า 70 ปีแล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้องเลือกเส้นทางใหม่ที่ดีกว่าเดิม ลองมาสำรวจวิธีการทำงานที่ช้าลงแต่มีเป้าหมายชัดเจนกว่าเดิม นั่นคือการเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ และให้ความสำคัญกับความสุขของพนักงาน เป็นส่วนสำคัญในการสร้างความสำเร็จที่แท้จริง ลองทำตามนี้ดูนะครับ สร้างสภาพแวดล้อมในการทำงานให้สบายและผ่อนคลาย ลงทุนกับเก้าอี้ดีๆ ที่ช่วยพยุงร่างกาย และจัดแสงสว่างให้เหมาะสม เพื่อช่วยลดความเมื่อยล้าและเพิ่มสมาธิในการทำงาน ลองทำ Vision Board หรือบอร์ดแห่งเป้าหมาย ที่แสดงถึงสิ่งที่คุณอยากทำให้สำเร็จ เพื่อเตือนตัวเองเสมอว่าทำไมคุณถึงเริ่มเดินบนเส้นทางนี้ และอะไรที่คุณรักในงานที่คุณทำอยู่ ยินดีด้วยครับ คุณได้อ่านหนังสือ Slow Productivity จบแล้ว แล้วพบกันใหม่กับหนังสือเล่มถัดไป ผมน็อต พรารินเลกุไทย ผู้ทำสรุป